จากท้องฟ้าสู่สำรับไทย ประสบการณ์พลร่มหญิงกับรสชาติแห่งวัฒนธรรม เรื่องเล่าจากสนามกระโดดร่ม พลร่มหญิงกับประสบการณ์อาหารไทย ณ ฐานฝึกพลร่มแห่งหนึ่งกลุ่มทหารหญิงจากหลากหลายประเทศกำลังเตรียมตัวสำหรับภารกิจสำคัญ Friendship Jump การกระโดดร่มที่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างเหล่าทหารหญิงจากทั่วทุกมุมโลก ขณะที่รอรับอุปกรณ์ร่มและตรวจสอบความพร้อมของชุดกระโดดครูฝึกได้ถือโอกาสแนะนำพวกเธอให้รู้จักกับอาหารไทยแท้ๆ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของเมืองไทย เมื่อสำรับอาหารถูกนำมาวางตรงหน้า ทุกคนต่างจ้องมองด้วยความสงสัย ข้าวเหนียว กินยังไง ต้องใช้มือจริงๆเหรอ คำถามมากมายผุดขึ้นมาจากพลร่มหญิงผู้ไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมนี้ครูฝึกจึงสาธิตวิธีการจกข้าวเหนียวด้วยมือปั้นเป็นก้อนพอดีคำแล้วจิ้มลงไปในน้ำพริกแจ่วพร้อมกับหมูย่างหอมๆ เมื่อทุกคนลองทำตาม เสียง ว้าว ก็ดังก้องขึ้นเป็นระยะสีหน้าของพวกเธอเปลี่ยนจากสงสัยเป็นตื่นเต้นและสุดท้ายก็คือความประทับใจ ไม่น่าเชื่อเลย อาหารบ้านๆแบบนี้กลับมีรสชาติซับซ้อนและกลมกล่อมมาก ข้าวเหนียวหนึบๆกับหมูย่างนี่คือสุดยอดเลย เผ็ดไปหน่อยแต่มันดีมาก บางคนถึงกับยกนิ้วโป้งให้พลร่มหญิงหลายคนเริ่มเพลิดเพลินกับการกินแบบไทยโดยไม่รู้ตัวพวกเธอพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเอาวิธีกินแบบนี้ไปสอนที่บ้านให้ได้ หลังจากอิ่มหนำสำราญทุกคนต่างมีพลังและความฮึกเหิมพร้อมสำหรับภารกิจ Friendship Jump ที่รออยู่ข้างหน้า นี่เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่งดงามและสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเหล่าทหารหญิงจากทั่วโลก คอมเมนต์จากต่างชาติ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการกินข้าวเหนียวด้วยมือจะสนุกขนาดนี้ ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ฉันได้ลิ้มลองวัฒนธรรมใหม่ ความคิดเห็นถัดมา อาหารไทยไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ข้าวเหนียวนุ่มๆกับหมูย่างรสเข้มข้นมันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ ฉันอยากกลับไปกินอีก ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบวิธีการกินแบบนี้มากมันทำให้รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติและความเป็นกันเองของอาหารไทยเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่ง ความคิดเห็นถัดมา เผ็ดไปนิดนะแต่ฉันชอบ น้ำพริกแจ่วรสจัดจ้านทำให้หมูย่างอร่อยขึ้นไปอีก ข้าวเหนียวก็นุ่มมากเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นถัดมา มันน่าสนใจมากที่เห็นวัฒนธรรมอาหารที่แตกต่างฉันชอบที่เราสามารถใช้มือกินได้ มันให้ความรู้สึกเป็นกันเองและสนุก ความคิดเห็นถัดมา อาหารไทยมีความลึกซึ้งจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติแต่ยังรวมถึงวิธีการกินด้วย ข้าวเหนียวกับหมูย่างนี่เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันยังไม่ชินกับรสชาติเผ็ดๆเท่าไหร่แต่ฉันก็รักมัน โดยเฉพาะข้าวเหนียวที่หนึบหนับกินคู่กับหมูย่างแล้วลงตัวมาก ความคิดเห็นถัดมา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองข้าวเหนียวแบบนี้ปกติฉันเคยกินแต่ข้าวญี่ปุ่นแต่วิธีกินแบบนี้มันให้ความรู้สึกแตกต่างและสนุก ความคิดเห็นถัดมา ข้าวเหนียวมันนุ่มหนึบมากฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะเข้ากับหมูย่างและน้ำพริกแจ่วได้ดีขนาดนี้ต้องลองทำกินเองที่บ้านบ้างแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ฉันตกหลุมรักอาหารไทยอีกครั้งข้าวเหนียวกับหมูย่างมันดีมากฉันอยากให้ทุกคนที่บ้านได้ลองกินดูบ้าง ความคิดเห็นถัดมา โอ้โหฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการใช้มือกินอาหารจะทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับอาหารมากขึ้นแบบนี้ ตอนแรกก็ลังเลนะเพราะปกติที่บ้านฉันเรามักใช้ช้อนส้อมหรือไม่ก็ตะเกียบ แต่พอลองจกข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนแล้วจิ้มน้ำพริกมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมมาก มันอบอุ่นและสนุกไปอีกแบบ ที่สำคัญรสชาติของอาหารไทยนี่สุดยอดจริงๆข้าวเหนียวหนึบๆคู่กับหมูย่างหอมๆและน้ำพริกอ่อนจัดมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันจะจำประสบการณ์นี้ไปอีกนานแน่นอนและจะลองหัดทำเองที่บ้านให้ครอบครัวได้ลองด้วย ความคิดเห็นถัดมา อาหารไทยมีมนต์เสน่ห์จริงๆฉันเคยกินอาหารไทยมาก่อนแต่ไม่เคยได้สัมผัสแบบนี้มาก่อนเลยปกติฉันกินข้าวสวยเป็นหลัก แต่พอมาลองข้าวเหนียวกับหมูย่างและน้ำพริกแบบไทยมันให้รสชาติที่แตกต่างไปจากที่เคยกินมาก่อน ทุกอย่างลงตัวและมีมิติรสชาติที่หลากหลายฉันชอบที่อาหารไทยไม่ได้มีแค่รสเผ็ดแต่ยังมีความหวานเค็มและเปรี้ยวผสมกันอย่างลงตัว ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ฉันอยากกลับไปเที่ยวไทยอีกครั้งแน่นอน ความคิดเห็นถัดมา สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดคือการที่อาหารไทยทำให้คนใกล้ชิดกันมากขึ้น การนั่งล้อมวงกันและใช้มือหยิบข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกและประสบการณ์ที่แตกต่างจากการกินอาหารแบบตะวันตก ที่นี่ไม่มีพิธีรีตองอะไรแค่ล้างมือแล้วใช้มือกินได้เลย มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักอาหารไทยเข้าแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณมากที่เปิดโอกาสให้ฉันได้ลิ้มลองรสชาติใหม่ๆ ตอนแรกฉันไม่แน่ใจว่าจะชอบไหม เพราะฉันไม่ค่อยกินอาหารที่มีรสจัดจ้านแต่พอลองแล้ว โอ้โห ฉันไม่เคยคิดเลยว่าส่วนผสมที่เรียบง่ายอย่างข้าวเหนียวหมูย่างและน้ำพริกแจ่วจะให้รสชาติที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ข้าวเหนียวเหนียวนุ่มเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับฉันมาก เพราะปกติฉันกินแต่ข้าวแบบยุโรปที่ร่วนๆไม่ติดกัน ฉันอยากให้เพื่อนๆชาวเยอรมันได้ลองอาหารแบบนี้ดูบ้างจัง ความคิดเห็นถัดมา อาหารไทยเป็นอะไรที่ว้าวมาก ฉันเคยได้ยินว่าคนไทยใช้มือกินข้าวเหนียว แต่พอได้ลองเองมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากการใช้ช้อนส้อมโดยสิ้นเชิง มันทำให้ฉันรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ฉันชอบที่อาหารมีความเผ็ดกำลังดีและหอมสมุนไพรแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนหมูย่างก็นุ่มและฉ่ำสุดๆ ฉันจะบอกทุกคนที่รัสเซียว่าอย่าพลาดข้าวเหนียวหมูย่างถ้ามาเที่ยวไทย ความคิดเห็นถัดมา ในฐานะที่ฉันเป็นคนรักอาหารฉันต้องบอกเลยว่าอาหารไทยมีความซับซ้อนและอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติเท่านั้นแต่วิธีการกินก็เป็นเอกลักษณ์มากฉันชอบที่ข้าวเหนียวไม่ใช่แค่เครื่องเคียง แต่เป็นส่วนสำคัญของอาหารสามารถจับเป็นก้อนแล้วจิ้มกับน้ำพริกได้เลยทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมไปอีกแบบ ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ขอชื่นชมเชฟและวัฒนธรรมไทยจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันตกใจมากที่อาหารธรรมดาธรรมดาอย่างข้าวเหนียวกับหมูย่างสามารถให้รสชาติที่อร่อยและน่าจดจำได้ขนาดนี้ ที่แคนาดาเราไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะใช้ข้าวแบบเมล็ดยาวไม่เหนียวเหมือนข้าวเหนียวไทย แต่พอลองแล้วฉันชอบมาก มันให้สัมผัสที่แตกต่างและเข้ากับน้ำพริกแจ่วได้อย่างลงตัวสุดๆ ฉันจะลองหาข้าวเหนียวไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านแล้วลองทำกินเองดู ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นคนญี่ปุ่นที่กินข้าวทุกวันแต่ไม่เคยรู้เลยว่าข้าวเหนียวจะให้รสสัมผัสที่แตกต่างไปขนาดนี้ ข้าวญี่ปุ่นของเราก็เหนียวนิดๆแต่มันไม่เหมือนข้าวเหนียวไทยเลย ข้าวเหนียวไทยมีความหนึบและเคี้ยวสนุกมากพอจับเป็นก้อนแล้วจิ้มกับน้ำพริกหรือกินกับหมูย่าง มันทำให้รสชาติของอาหารเด่นชัดขึ้นฉันคิดว่าฉันต้องลองกินข้าวเหนียวบ่อยๆแล้วล่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปเที่ยวไทยมาแล้วแต่ไม่เคยรู้ว่าการจกข้าวเหนียวจะสนุกขนาดนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนการเชื่อมโยงกับอาหารและวัฒนธรรมไปพร้อมๆกัน ฉันชอบรสชาติของน้ำพริกแจ่วมากมันเผ็ดเปรี้ยวหวานและเค็มในเวลาเดียวกัน เป็นรสชาติที่ซับซ้อนมากๆและเข้ากันดีกับหมูย่างที่หอมสุดๆ ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆชาวออสเตรเลียต้องชอบอาหารแบบนี้แน่ๆ ความคิดเห็นถัดมา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองอาหารไทยแบบดั้งเดิมและฉันประทับใจมาก ฉันเคยกินผัดไทยกับแกงเขียวหวานมาก่อนแต่ไม่เคยรู้เลยว่าข้าวเหนียวกับหมูย่างจะอร่อยขนาดนี้ ฉันคิดว่าความพิเศษของอาหารไทยคือการที่ทุกอย่างมีรสชาติที่ลงตัวพอดีไม่จืดเกินไปไม่เค็มเกินไปแต่เต็มไปด้วยรสชาติที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันจะจำประสบการณ์นี้ไปตลอดแน่นอน ทุกคอมเมนต์นี้สะท้อนให้เห็นว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่เป็นเรื่องของประสบการณ์และวัฒนธรรมที่น่าหลงใหล